สวัสดีครับพี่น้องครับ ถึงตัวจังหวัดตราดแล้วครับ โลตัสจังหวัดตราดนะครับพี่น้อง โอเคเลย
มีแมคโครนะครับ ตราด
มีแมคโคร บิ๊กซี พร้อมเหมือนกันทุกๆ จังหวัดนะครับ นะ ใครอยากไปเขมรก็ไปได้นะครับพี่น้อง กัมพูเจีย คลองใหญ่ ยูเทิร์น ลั่นแก๊ส ลั่นแก๊ส เอสโซ จับเสือใส่ถัง ใช่ไหม ตัวนี้ไหม น้ำมันจับเสือใส่ถังนี่ไหม เอสโซนี่ไหม
เอสโซ
แต่ก่อนมันคำมีโฆษณาอยู่เนาะ โบราณโบราณน่ะ จับเสือใส่ถัง แล้วก็ลงงง เอ๊ะ เสืออะไรวะ ไม่ลงถัง ที่ไหนได้ เป็นน้ำมันเอสโซนะครับพี่น้อง ทางไปจันทร์กรุงเทพนะครับ เข้าตราด ที่พักดีๆ ก็มีนะครับ โรงแรมนั่นน่ะ
JP Grand
JP Grand นะครับ ห้องพักน่าพักน่าอาศัยครับพี่น้อง มาเที่ยวได้นะครับ มาเวียนหากันได้ นี่เขาเรียกว่าสามแยกคลองใหญ่ แต่ไม่มีคลองนะครับ หมายความว่าแยกไปคลองอำเภอคลองใหญ่ครับพี่น้อง ฟ้าฝนตกเป็นช่วงๆ ครับ